ตั้งแต่วันที่ 25 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมเป็นวันที่โชคดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้มา ปั่นจักรยานแล้วก็มาดูทีมนักมวย ที่มาซ้อมวันที่เพชรบัญชาของน้องอาร์มนะครับ เพื่อจะไปต่อยวันเราวันที่ 10 นี้เรามีงานใหญ่ของสมุยนะครับจำไว้นะครับที่เพชรบัญชามีการซ้อมต่อยกันที่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศของการนักซ้อมที่นี่นะครับ เราทุกคนตอนนี้นักกีฬาก็ได้ฉีดวัคซีนป้องกันอะไรกันไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้ ทุกคนที่เข้ามาก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ การฉีดวัคซีนของเราเมื่อวานก็จบกันลงไปแล้วนะครับ ได้ไปแล้ว 25,000 คนสำหรับประชาชนของเกาะสมุยนะครับ ปลอดภัยครับปลอดภัยเดี๋ยวได้ดูบรรยากาศการซ้อมนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศการซ้อมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากบอกต่อด้วยนะครับ ว่าวันที่ 10 นี้ที่เพชรบัญชา ถ้าใครจะมาต้องมีการคัดกรองนะครับ แต่ว่าต้องมีการคัดกรองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนี่ครับ ดูหน้าดูตาไว้ก่อนนะครับ ว่าชอบคนไหนเชียร์คนไหนนะครับ เอายัง เดี๋ยวซ้อมนะครับเดี๋ยวซ้อมมาแล้วครับ นี่นะครับ วันที่ 10 นี้เจอกันที่เพชรนี่ครับเริ่มซ้อมแล้วนะครับ เริ่มซ้อมครับ นี่ครับ เอาใจเชียร์ช่วยกันได้นะช่วยกันด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ลงครับดูครับบรรยากาศการซ้อมนะครับ บรรยากาศการซ้อมเอาจริงเอาจังมากครับ ชมเชียร์นะ โอเคครับเชียร์กันด้วยนะครับ เชียร์กันด้วยนะครับโอเคครับ ครับ คนต่อไปนะครับดูนะครับเดี๋ยวมาดูครับ ลุ้นคนไหนเชียร์คนไหนบอกกันไปนะครับบอกครับ โอเคครับโอเคครับ ดูต่อไปครับ ต่อไปครับ ครับ ครับ ครับดูนะครับจริงจังทุกคนนะครับ จริงจังทุกคนนะครับจริงจังทุกคนนะครับ ดูนะครับดูนะครับ เดี๋ยวครับจริงจังทุกคนนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ครับมันมากครับมันมากซ้อมดูครับต่อไป นี่ครับนี่ครับมา ทุกคนนะครับทุกคนจริงจังมากครับจริงจังมากครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากต่อวันที่ 10 นี้นะครับ สนามเพชรบัญชาเจอนะครับ เจอที่สนามเพชรบัญชานะครับ ดูครับ รักคนไหนชอบคนไหนเชียร์คนไหนดูครับดูครับดูไว้เลยครับ นี่ครับ ดูครับครับ เอาครับ ต้องคนไหนเชียร์ คนไหนชอบดูไว้เลยครับ ครับ โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ครับ นี่คนนี้ก็ footwork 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 ครับ อยู่ครับ ดูนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ นี่ทีมชาติไทย โอเคครับ footwork ครับ โชว์ โชว์ครับ เยี่ยม มาครับ เยี่ยม โอ้โห สุดยอดครับ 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 โอเคครับ มาครับ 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 ดูครับ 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 เทคนิคการซ้อมครับ เทคนิคการซ้อมครับ เป็นไงครับ นี่ครับ เทคนิคการซ้อมครับ นั่นเทคนิคการซ้อมครับ นี่ครับ โอเคครับ ครับ ทุกคนจริงจังมาก ทุกคนจริงจังมาก วันที่ 10 นี้เรามาซ้อมกันนะครับ ดูครับ ดูครับ จริงจังทุกคนครับ จริงจังทุกคนครับ เอ้า ดู โค้ช ยิงรัวเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ ดูครับ โอเคครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ รัวเลยครับ รัวยาวเลยครับ ยิงยาวเลยครับ ครับ โอเค โอ้ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากครับ ดูครับ เอาคนลงไปครับ คนลงไปดูคนไหนครับ โอเค หมดเวลาพอดีครับ หมดเวลาพอดีครับ โอเคครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก นี่โค้ชก็เหนื่อยพอดี ทุกคนก็เหนื่อย วันที่ 10 นี้ห้ามลืมเพชรบัญชานะครับ สมุยพร้อม สมุยพร้อมนะครับ นี่ครับ จะไปละโค้ช เยี่ยมมาก นี่ครับโค้ช ยอด ได้พัก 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 โอเคครับ โอเคครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากบอกต่อด้วย วันที่ 10 นี้เจอที่เพชรบัญชาครับ นะครับ ให้ส่งใจมาเชียร์กันด้วยนะครับ